มาหอดกองไทยเพิ่นแล้วนะครับ มาหอดถึงแล้ว
จนหลับอ่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีท่านมหาครับ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้ สวัสดีทาง
สวัสดี
เริ่มมาแล้วครับ
สวัสดีอาจารย์การชัยด้วยเนี่ยไอดอนคู่หน่อยด้วยเนี่ย
ครูน้อยนะครับ
อย่าว่าไอ้ดอทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีไอมอสนะครับ
ครับผม
ผมมีปัญหาเลย มันไม่ให้ผมอัพเกินเนี่ยช่องผมเนี่ย
ทำไม ไม่ได้เกินสิบคลิป เพราะว่า
สิบคลิป มันบอกว่าให้
ไม่ไม่ใช่ มัน
ยี่บสี่ชั่วโมงแม่
มันต้องไปไอ้นี้ก่อน ไปไปเข้าสแกนใบหน้า
ไปแล้วเมื่อเมื่อเช้านี่สแกนแล้ว มันยังไม่โอเคให้อยู่เลยนี่
ก็ถ่าย
มันบอกว่ายี่บสี่ชั่วโมงแม่
ไม่ผมเมื่อวานผมสแกนไปได้ไม่ถึงสองชั่วโมงมันก็ให้เลย
เหรอผมยังไม่ดูว่ามันจะอัพได้อีกไหม
ได้แล้วแหละ
เพราะตอนมื้อเช้านี่มึงโอ้
ได้ได้ได้
ย
มันได้นะเมื่อวานนี่ช่องใหญ่ยี่สิบเอ็ดคลิป
ไม่ไม่ไม่
ของผมมันช่องเปิดใหม่ไง
เปิดเปิดใหม่
อ๋อ ไม่ใช่มันต้องได้เหมือนกันหมดนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่มันต้องไอ้นั่น
พ่อกันใช่
มันให้สก
มันมีข้อจำกัดบ่
มันมันยังไม่ครบ
มีมีสวัสดีพ่อ
ไม่มีใช่ไหม
สวัสดีพ่อแหลมครับ
มันยังไม่ครบไอ้นี้
มันเกิดที่พ่อเมื่อคืน
แม่น
Happy Happy Birthday ย้อนหลังเด้อพ่อเด้อ
Happy Birth ย้อนหลังกับมี คือหมู่ในตัว
มี หมูไม่หยังครับ เพิงตอดปากบ่หรือเจ้าแตน
หมอหลีมื้อเช้าผู้นี้ก็ให้หาห้าร้อยคะแนนพุ่น
หาร้อยคะแนน
เออ อันนี้ก็มีจักสามคะแนนแน่
บูครูถือครูเถอะว่ะ
โอ้ไม่เจอได้
มันบ่ไม่ใช่เรื่องยากดอกอีพอเอ้ยยังสิไล่กับแม่นแม่นบ่ได้มื้อนี้กับมื้อหน้ามื้อนั้นเฮ็ดจังไดก็ได้
พ่อมาแล้วก็ไหนๆก็
เราไปไกลเด้อเว้ย
เนี่ย
เอาไปไกลจิ
พ่อ
ว่า
เดี๋ยวคืนนี้เขาจะ meeting กันตรงเนี้ย
พอแหลมพอแหลมมีเรืออยู่พอดีเลยนั่น
พ่อก็จัดการเลยเนี่ย
เนี่ย
อ๋อฟื้น
เอาเธอก็ทำดิไปซื้อมาไว้นี่นี่
โอ้
โอ้ผมใส่พ่อได้นี่
มาหาสิใส่มาหาเพิ่นยังไหนมี
ไม่ได้ใส่ดอกพ่อตั้งใจสิมาเฮ็ดอยู่แล้ว
โอ
ปื้อ้
ยกวดตาดเราถนัดกวดตาดได้นี่
จะ แกจะเอาไปใช้ข้างใน
มาหาเรา
ก็จะเอาไปใส่ข้างในเอานอนนี่ครับ
จะไปพกเปล่า
เอาไปเอาไปใส่เนี่ย
ไอ้ไอ้ข้างในอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กิ่งมะม่วง
แม่ยายนุ่ยมากก็สิให้เราเอารถมาแก้ว
เพิ่นเพิ่นเริ่มทายแล้วบ่
ผู้ใดเนาะครับคิ้วไขครับ
ตายแล้ว
อืมถ้าเศร้าเพิ่นบ่เอาหยัง
บอคิวอันนั้นอยู่เขาเจาะอันนั้นอยู่
อืม
หรือเสียงแห้งบ่เสียงแห้งบ่ครับคุณ
พระบาดาลบ่
เจาะบาดาลอยู่
นะครับแผนกแผนกภาษาแบบดูดีแน่คือแผนก support กองถ่าย
อืม
เจกุ้ง
ครับผมครับ
เจกุ้ง นะครับ มื้อนี้เต็มอัตราศึกบ่นี่
บ่ครับ
มีอะไรแน่มื้อนี้มาให้บริการกองถ่าย
มาตรฐานครับน้ำเปล่า
มาตรฐานน้ำเปล่า มีมีน้ำเปล่า มีสปอนเซอร์บ่น้ำเปล่าสปอนเซอร์เป๊ปซี่โคลาวันนี้แม่นบ่นี่มามานี่
ครับ มาม่าผมกินครับเขา
ที่มื้อนี้บ่มีใบก่อนบ่
บ่ครับผม
มื้อนี้บ่มีใบก่อน
บ่บ่มียุงเออบ่มีอั่นมด
วันนี้บ่มีหมดนะครับ เจ๊กุ้ง เจ๊กุ้ง
เช้าเที่ยงเย็น
เช้าเที่ยงเย็น
นี่แหละครับ เช้าเที่ยงเย็น
โอ้อันนี้คือ กินแบบคนสิรวยไปหนาแม่นบ่นี่โอ้เพิ่นกินแบบคนสิรวยไปหนาตัว
คิดว่าคิดว่า ว่าครับ
นี่แหมอืม
ชาร์จเครื่องเย็น
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้โลเฮาอยู่ตรงตรงนี้ตลอดมื้อบ่หรือ
บ่ทราบครับบ่ทราบ
บ่ทราบคือกันแม่นบ่
แล้วแต่เพิ่นพาใส่กลับไป
เพิ่นพาไปไสเฮาก็ไปแหละเนาะ
ครับ
อืมคันรถไปบ่ได้เพิ่นคือบ่ไปดอกเนาะ
กะย่างครับ <laughs> ไปบ่ได้กะย่างครับ
ครับ
มันต้องย่างไป
บรรยากาศโดมยามมื้อเช้านี่เงียบเนาะ9โมง10โมงจังติงกันแม่นบ่
ก็บ่เงียบได้หยังครับไปข้างในก็แตกวุ่นๆอยู่
พ่ออยู่ในพุ่นติ
ครับ
อืมบ่ได้ฮอดโดมจักมื้อเด้มื้อวานก็บ่ได้ย่างฮอดโดม
ครับบ่เป็นตาย่างไปดอก
โดม มันบ่เป็นตาย่างไปคือว่านั่นล่ะ
ครับ เพราะมันต่ำกว่า30ย่างเข้า เกิน 30เขาบ่กล้าให้ย่างเข้า
อืม ติ
เขาว่าเฒ่าเฒ่าแล้ว
เป็นหยัง เฒ่าแล้ว โอ้โอ๊ยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้คันผู้เฒ่านี่มันยิ่งมีฤทธิ์เดชหลายเดะ
เอ้าสิไปเต้นสู้เด็กน้อยได้บ
เอ้าเราก็ไปเฮ็ดแนวอื่นตั่วเราสิเต้นเฮ็ดหยัง
่ โอ้ยอ๋อ โอเค โอเคนึกว่า
อุ๊ยก็สิให้แต่ไปเต้นแต่เดี๋ยวนี้
เอาก็เด็กน้อยเขาซ้อมอยู่แหม
อุ๊ย
เด็กน้อยเขาซ้อมอยู่มันก็บ่ได้แหละเนาะ
อืม เออซ้อมอยู่ก็อย่าไปเบิ่งเพิ่นต้องบ่อยากเห็นท่าซ้อมสิบ่แต่งชุดเด้อเดี๋ยวนี้เออมันบ่เป็นตาเบิ่งแหมให้แต่งชุดพู้นตั่วเอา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 เฮ็ดเราเฮ็ดหยังพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่แหลมเฮ็ดหยังพอเมื่อยบ่อันนี้เขาเรียกเลื่อยลั่นดาหรือเลื่อยอิหยังพ่อเนี่ย
อืม
เรียกอีกง
อีกง อืม
มันเรียกอีกงเนี่ยเรียกอีกงเด็ดดอกสโน
เงื่อนล่ะ อืม
ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลาจำได้ติดตา
เอาไปเฮ็ดฟืนติรึเอาไปหยังหรือประกอบศาสตร์
เมียนตัว ฮะ
เป็นอุปกรณ์เข้าฉากบ่
บ่เลี้ยวเอาไปไว้แต่ใส่เจ้าของนี่
ติอุ๊ยตาย
โอ้เนี่ยรถ
รถเพิ่น
เนี่ย
อืมมาได้แล้วหนึ่ง
สองอันแล้วดิ
ติโอ้อย่าบ่นิ่งเดียวดายบ่นิ่งเดียวดาย
เนี่ย แต่ว่าตัวนี้จะเอามีดฟันเอา
เอามีดหั่นเอาแม่นบ่
มีดหั่น
มีบ่ล่ะมีด
มีดไม่ได้เอามาเลย
เอาไหมผมจะเอาให้ในรถผมมีมีดโต้อยู่
นี่มีตัวอยู่
มีสิ
เอามาเอามา
เอามาใช่ไหม
เอามาเอามาฟันนี่
เอามาฟัน ชอบฟันใช่ไหมพ่อ
เออ
อืมเดี๋ยวสิหาไม่พอพอยี่แหลมฟันพอดีคู่หน่อยเอามีมีมีดโต้อยู่ เอาทำประโยชน์ได้บัดนี้เรา เอาอาวุธ เอาอาวุธ
อืม คือถ้าถ้าถอดพวกนี้แล้วไป
พ่อมีดผมเข้าเข่าเด้อ
มันมันจะรู้สึกแบบ
มีดผมเข่าอีหลีเด้อบ่ได้เว้าเล่นเด้
อ๋อมาฟันมันมันเด้งนะ
ป้าโทป้าโท
ว้ายแมงวันยาง
ไม่ใช่มัน
แมงวันบินกายนี่ขาดคนละท่อนพุ่นแหล้ว
ไอไอเนี้ย
อันนี้เขาว่าคนบ่ย้านเมีย
มันนี่ครับ
ระวังหัวเขาแล้วมีดผมเข่าอีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นนี่แหนบรถไฟผมนี่น่ะมีดตรงนี้ตีเองนี่
เนี่ย
ครับ
โอ้ย อัน
ข้อข้อเสียเลยนะ
จะไปเริ่มใส่ไปจูดลงไฟมีดอิโต้
อืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ม่วงหวานทำได้เลยนี่
ระยะทาง
โอ้มีดม่วงหวาน
เออ
อันนี้ <coughs> โอ้ของผมใบเลื่อยใบเลื่อยพอดีเขามาตีตีอยู่บ้านไหม
แล้วทำอะไรกับมัน
มาหมักโยกเห็นไหมพอผมเลยตีให้เขาเจ้าตีเป็นมีดโต้ให้
ต้อง
โอ้
โสดจะเอาเงินที่ไหนซื้อจ้า
อืม
ไปมาแล้ว
ฟันบ่ถือความมันนั่นขาดได้พอมามามาผมสิฟันให้มา
ไอ้ที่ว่าผมซื้ออะนะ
อะ
มันไม่ใช่ว่า
เอาถือกล้องให้ผมผมสิฟันให้เดี๋ยวลายไปได้ไหม
นี่ว่าน่าถือของ
อืม
เอาหลวงพ่อกำลังสิตัดไม้
คุณใจยิ่งกว่า แต่พอ
ไม่ต้องเร่งดอก
เขาอะ
บ่เล่นยังไงฮอดจังบ่เล่นนั่นผ่านแล้วหลวงพ่อพะนะนี่แหละแนวสิบ่ตัดให้
เอาเอาแม่นดิ
บ่แม่นดอกโอ้หลวงพ่อหลวงเพิ่นอยู่หั่น
ไม่ว่าหลวงพ่อสิกใหม่
โอ้ย
โอ้
อืมของแท้เนาะ
คือเขียวแต่ว่า
นี่ท่านกินติ
โอ้ย
เขาไม่มี
มาโทมาโท
เขาเป็นเพื่อนกันในฉากอะเขาไม่มีตีกัน
เอาพอแล้ว
เออ
ต้องไปเน้นกับ
โอ้เดี๋ยวอุปกรณ์พิเศษถ่ายคลิปเลยตัวนี้
แข่งว่า
เดี๋ยวจะคลิปมันนี้
กันหรือเปล่า
หมอเด้ของอาของอาจารย์เพิ่นเด้ดิ
ในฉาก
แล้วเจ้าก็ตัดไปเป็นไง
เจ้าก็ทำท่าบาดตัว
ทีนี้ผมก็เลยเรื่องของเรื่องคือเขา
โอ้ย
บ่
ไป
พอแล้ว
เออ
โอ้ คือได้อุปกรณ์พิเศษถ่ายคลิปเท่ามันนี้
เออ ได้ดาราพร้อม
โอ้ย เสียวจะคลิปมันนี่
เอาพลจัก
คุณกันชัย
สิบสามสิบสามสิบสี่พุ่นละ
หมู่บ้านได้จะคลิป
ผมสองคันที่ผม
เมื่อวานเด็ดสิบเอ็ด
ปอด
ได้สิบเอ็ดเมื่อวาน
อุปกรณ์เพิ่นคือปู
อุ้ยเราเราเสียเงินไปไว้สิเลย
เท่านั้น
อุปกรณ์เพิ่นคือเป็นมือปูใช่ปะ
โอ้สุดยอดยังวะ
อย่าเร่งเลยแม่ล่ะ
บ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
โอ้ ย
ค่อยเฮ็ดค่อยไปตัวอย่าเร่งเลย
เขาจะเอาไงเราก็เลย
โอ้โถโถโถลุยน้ำดำได้เสยตัวนี้
เอา
อย่าเร่งเลยแม่ล่ะ
เอาละครับบ๊ายบายครับ
เออเออ
ปิดปิดเลยผมเลย
มันอะไรนะ
เอาละพี่น้องเนาะสามนี้เนาะเอาละเอาเอา
มันได้ส่วนลดห้าแสน
เอาพอกันไหมได้อพี่น้องเด้อสากหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ